diy หมอนอิงคู่ใจ ว้าวว้าวมาดูเลยว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้าง อุปกรณ์ที่ต้องเตรียม หนึ่ง ด้าย สอง สายวัด สาม เข็มเย็บผ้า สี่ ผ้าสำหรับลวดลายต่างๆ ห้า กรรไกร หก ใยนุ่นตุ๊กตาเก่าๆ ถ้าเตรียมอุปกรณ์เสร็จแล้วไปลงมือทำกันเลย หนึ่ง วัดผ้าให้ได้ขนาดตามที่เราต้องการ สอง ตัดผ้าตามที่เราวัดขนาดเอาไว้ และนำตุ๊กตาเก่ามาตัดเอานุ่นออก เมื่อตัดผ้าได้ตามขนาดที่เราต้องการแล้ว เย็บขอบผ้าและเหลือช่องไว้ใส่ใยนุ่นตามรูปเลย นำใยนุ่นที่ได้จากตุ๊กตาเก่ามายัดใส่หมอนที่เตรียมไว้ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราได้หมอนอิงคู่ใจลายดอกไม้มาลีเมโกะ และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ